ครับ สวัสดีครับ มาพบกับป๋านายนะครับ มีตัว 3 ดอก 2 จุด ตัวนี้เปลี่ยนได้หมดยกอีเมลนะครับ อีก 24% จะ 3 ดอก 3 จุดนะครับ กับราคา 1,600 โอนหรือ wallet ปืนหลักครบนะครับ ปืนวันเหลือ มีซองเงินนะครับ ไอเทม rare สายซองนะครับผม มีซองเงิน 1 กระบอกกับราคา 1,600 นะครับ เหมือนตัวนั้นเลยกับ 3 ดอก 4 จุดอะขาย 1,500 โอ้โห แม่งทักมาเช้ามาเย็น ตัวมาแป๊บเดียวจริงๆครับ ตัวนี้พี่บอกเลยกับราคา 1,600 โคตรลดราคาแล้วกว่าจะได้มา 3 ดอกใช้เวลาเป็นปีครับพี่เชื่อพี่นะครับ นี่ครับคิวมา150,000คิวสวยครับควาแข่งแสนแข่ง 14,000 เค 56% headshot 32% พอย 80,000 นะครับดูฉายาครับผม ฉายาขาดซอง 3 ช่อง ระเบิดช่องสุดท้ายเพราะช่องสุดท้ายภูมิช่องสุดท้ายไม่เขาไม่ใช้กันครับเขาใช้ลั่นไงครับผมไม่สำคัญครับตีไปครบหมดเลยอาร์คถาวรครับผม 1 1 1 1 3 MP7 คิด P90 ถาวร 7 1 6 1 โอเอถาวรครับ 1 1 2 1 สไนเขียวครับ M 200 1 2 1 3 1 3นี่ครับผมซองเงินนะครับผมสายซองต้องมีนะครับ สายสับนะครับผมซองเงินนะครับ10นะโหดๆนะครับผม 3 3 6 1 10 3 93 X Ultimate 100ครับผมพกโม่ก๊อกนะครับ ลูเกอร์ P08 ครับพกใหม่ 7 1 39 1 1 10 3 10 13 24 ชั่วโมงครับ 3 1 เพิ่มเลือด7วันตัว132ครับเหลือ24วันนะครับ8วันนะครับอีกฝั่งน้ำเงิน8วัน
คนหัวล้านมั่งมีรวย
หน้ากากครับหน้ากากทอง4วันหน้ากากราชา8วัน3วัน6วันหน้ากากขาวกาลีน่า1วัน1วันบาซูก้า1วัน1วันนี่ครับหน้ากาก PPTT 2016ครับเหลือ30พันครับผม damage defense ครับหน้ากากยักษ์บวก4นะครับผมล่าสุดเลยนะครับ เพิ่ม damage กับ defense นะครับเพิ่มความแรงตัวถึกๆนะครับ30วันนะครับผม5วันครึ่งเบยอน3วัน damage defense 1วัน25ไอเทมครับผม10 11 15 2 17 10ไอเทมพร้อมลบเลยครับผมอย่างละ10กว่าวันนะครับผม1วัน1ชิ้น1วัน5ชิ้น3วัน10ชิ้น1วัน1ชิ้นระเบิด2ลูกตัวนี้ 1,600 โอนหรือ wallet นะครับผมราคากับ 2,000 ทูนะครับ 1,600 โอนหรือ wallet 2,000 ทูช้าหมดนะครับเปลี่ยนได้หมดยกเมลด้วย